ก่อนจะเริ่มฟังคอนเทนต์ดีๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก CGNTV นะครับ ปัญหามาอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ เวลาพูดคุยกันแล้วเกิดความไม่เข้าใจกันนะครับ เคยประสบปัญหาเรื่องของการสื่อสารเรื่องของแกปเรื่องของ generation ไหมครับ แล้วอาจารย์แก้ไขเรื่องนี้ยังไงครับอาจารย์ ในพระคัมภีร์ครับอาจารย์มีเรื่องเกี่ยวกับ Generation Gap ไหมครับ แล้วในพระคัมภีร์เนี่ยมันมีการแก้ปัญหาหรือว่ามีการสอนเรื่องนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
เชื่อแบบนี้ว่าถ้าเราฟังเขา
ครับ
เราก็จะได้การรับฟังกลับ
สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ์จีราวัฒนเลิศนะครับ คุณกำลังฟัง The Powerpoint เคยประสบปัญหาเรื่องการสื่อสารหรือพยายามเข้าใจคนต่างวัยไหมครับ คุยกี่ครั้งกี่ครั้ง อธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจครับ อธิบายไปก็หาว่าเถียงบ้างแหละ เสนอความเห็นก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้บ้างแหละ แล้วอย่างนี้ฮะจะทำยังไงที่จะสามารถเข้าใจกันได้ครับ เพราะปัญหาเนี้ยไม่ใช่แค่ การทำงานอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าลุกลามไปถึงคริสตจักรด้วยนะฮะ คนที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรสานสัมพันธ์กรุงเทพนะครับ หรือ Nexus นะครับ ศาสนาจารย์ทนนท์ ชาญชิตโสภณนะครับหรืออาจารย์ก๊อฟอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับดีใจ
อาจารย์ครับ วันนี้ผมว่าอยากจะคุยแบบชิลๆหน่อยฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะชิลไหมนะครับ
<laughs>
เรื่อง Generation Gap ในคริสตจักรนะครับ คือปัญหาที่เคยเจอมาเนี่ยก็คือเวลาเราสื่อสารกับคนที่ต่างวัยกับเราเนี่ยครับ มักจะไม่เข้าใจครับ ก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ เวลาพูดคุยกันแล้วเกิดความไม่เข้าใจกันนะครับ
นะครับเรื่องของต่างเจนนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ ภาษิตจีนเขาบอกความมั่งคั่งไม่เคยตกถึงคนรุ่นที่3นะฮะเราก็จะเห็นคริสตจักรก็ อาจจะเจอความท้าทายเรื่องนี้นะครับวันนี้คุณอาจจะยังดีอยู่แต่วันหนึ่งพอคริสตจักรอายุมากขึ้นก็เจอความท้าทายแบบนี้นะครับ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ผมว่าทุกวันนี้มันช่องว่างของเจนมันต่างกันเพราะว่าคนเรามีประสบการณ์ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับพอมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันมันก็มองโลกกันเหมือนกับตาบอดคลำช้างอะครับ
อืม
มองกันคนละส่วน
อือฮึ
นะฮะคลำกันคนละแบบแล้วก็ทะเลาะกันเพราะว่าช้างของเราไม่เหมือนช้างของคุณนะฮะ เด็กรุ่นใหม่เขาก็จะมีโลกแบบหนึ่งนะครับที่ต่างไปจากคนรุ่นเก่า
ครับ
ค่านิยมที่ให้กับเรื่องต่างก็ไม่เหมือนกัน นะครับสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กก็จะต้องขึ้นรถเมล์
ครับ
แน่นๆไม่มีรถไฟฟ้า
อืม
นะครับต้องรอรถเมล์รถก็ติด
ครับ
นะฮะแล้วก็รถคันนี้ไปก็ขึ้นไม่ได้อีกเต็มต้องรอคันถัดไป
อืม
นะฮะเราก็ จะซื้ออาหารก็ต้องไปร้านอาหารไปต่อคิวนะครับไม่ค่อยมีให้เลือกอะไรมากมาย
ครับ
นะฮะหรือว่าเราเรียกแท็กซี่ ก็จะต้องไปยืนรอไปยืนโบกนะใครจะรับใครจะปฏิเสธก็ไม่รู้นะฮะ
อืม ครับ
แต่เด็กยุคใหม่เขาโตมาในโลกอีกแบบหนึ่งนะครับมีรถไฟฟ้านะครับมีแอปพลิเคชันสั่งซื้อสินค้า
ครับ อื
นะฮะแล้วก็จะเรียกแท็กซี่ก็ดูได้เลยว่าไม่ต้องเจอการปฏิเสธนะครับใครกดรับก็มาหา
ม ครับ อืม
งั้นประสบการณ์ที่ถูกหล่อหลอมของเขากับประสบการณ์ที่ถูกหล่อหลอมของคนรุ่นก่อนเขา มันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับพอมันไม่เหมือนกันมันก็ทำให้การมองโลกและเหตุการณ์ต่างๆด้วย value และค่านิยมที่ไม่เหมือนกันอีก
ครับ
นะฮะรวมถึงสื่อที่รับของแต่ละช่องทางเนี่ย นะครับสมัยก่อนผมก็ถูกบังคับดู นะฮะก็ดูทีวีไปก็ต้องดูโฆษณาดูรายการจะดูข่าวที่ก็ต้องฟังทุกข่าว
อืม ครับ
เพื่อจะไปถึงข่าวที่เราสนใจ
อืม
นะฮะแต่สมัยนี้สามารถจะเลือกได้เลยว่าอยากฟังอะไรอยากค้นหาข้อมูลอะไร เมื่อก่อนจะหาข้อมูลก็ต้องไปหอสมุดแห่งชาติ
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็เสิร์ชเอาได้หนังสือที่ดีๆมากมายเลย
อืม ครับ
นะครับสมัยก่อนภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งอ่านก็ไม่ค่อยเข้าใจก็ได้แค่เพราะที่เขาแปลมา
ครับ อือฮึ
แต่เด็กสมัยนี้ภาษาอังกฤษดีมาก นะครับอ่านหนังสือได้ทั่วโลกนะฮะเขาก็ไปในโลกกระทัดที่มันกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ด้วยประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันมันก็เลยทำให้คนแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีแกปมีช่องว่าง
อืม
นะครับช่วงก่อนหน้านี้เขาจัด generation หนึ่งก็อาจจะ 10-20 ปี
ครับ
นะเดี๋ยวนี้ก็ลดลงเรื่อยๆ จนปัจจุบันเด็กต่างกัน
อืม
4-5 ปีนี่ก็คนละโลกทัศน์กันแล้ว
โอ้
นะครับเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ชุดที่ต่างกันมากๆนะครับ
ครับเพราะโลกมันหมุนเร็วมากขึ้นกว่าเดิมด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเด็กผิดด้วยนะเพราะเด็กเขามองโลกอีกแบบนึงเป็นประสบการณ์อีกแบบผมกลับมองว่าเราต้องเปิดใจแล้วก็ฟังและเรียนรู้กัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเด็กหลายคนอาจจะ แปลกๆนิดหนึ่งครับคำพูดที่มักจะบอกว่า
อืม
เฮ้ยฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนมีประสบการณ์มาก่อน
อืม อืม
ทำไมถึงไม่ฟังฉันอย่างที่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวนี้ search ก็เจอแล้วเราจะ มีเขาเรียกว่าอะไรครับมีตรงกลางในการคุยกับ Gen รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรายังไงที่จะให้เข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยแค่พูดว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเด็กก็จะไม่คุยแล้ว
อืม
พอรู้ว่าคุยไปปุ๊บก็ไม่รู้เรื่องเด็กบางคนบอกว่าอุ้ยสมัยพ่อแม่เนี่ยต้มอาบสมัยเขาเนี่ยมีเครื่องทำน้ำอุ่นมันไม่เหมือนกัน
อืม
มันจะมีช่องว่างยังไงที่สามารถคุยกันได้ครับหรือว่า บางครั้งอาจารย์บอกว่าโอเค เด็กไปไวกว่าแต่บางครั้งเนี่ย บางครั้งผู้ใหญ่ก็มองว่าอ้าวแล้วทำไมถึงไม่หันมาปรับเข้าหาฉันบ้าง ต้องยังไงดีครับอาจารย์ครับ
ครับเป็นประเด็นที่ผู้ใหญ่บอกอาบน้ำร้อนมาก่อนนี่เด็กก็ปิดแล้วเนาะ
ใช่ครับ <chuckles> อืม
บางทีเด็กก็เซ็งแล้วนะ ผมต้องยอมรับเลยว่าปัจจุบันลูกผมอายุ11ขวบเขารู้จัก
ครับ
หลายเรื่องมากกว่าผมอีกนะฮะเขาเสิร์ชอินเทอร์เน็ตเขาผมชอบถามเขา
อืม ครับ
นะไอ้นี่มันเป็นยังไงไอ้นี่มันเป็นยังไงเพราะว่าเขาโอ้โหเขาเร็วมากนะเขานั่งพิมพ์พิมพ์พิมพ์นี่เรารู้สึกเหมือนกับ แป้นพิมพ์มันเป็นอวัยวะชิ้นที่33ของเขา <laughs> นะฮะแล้วเขาก็หาเก่งมากเลยนะ
ครับ
แล้วก็ประกอบกับเขาได้ภาษาอังกฤษดีมันก็ทำให้แบบเราต้องถามลูกอะนะ
อืม
ผมก็เลยมองว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเรื่อง information เรื่องข้อมูลเนี่ย เขาเก่งมากในการหาเขาเก่งจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งที่ผู้ใหญ่จะช่วยเด็กได้ไม่ใช่การให้
ครับ
information
อือฮึ
อย่างเดียวอะ
ครับ
แต่เป็นการ sharing ประสบการณ์ ผมใช้คำว่า sharing ประสบการณ์เพราะว่า มันคือการแบ่งปัน
ครับ
มันไม่ใช่การครอบประสบการณ์ของเราให้กับเขา
อ๋อ
นะฮะ ผมมีที่ปรึกษาที่ดีมากๆเลยนะครับในชีวิตผมท่านหนึ่งอายุ70ปี
ครับ
นะครับผมขอที่ปรึกษาท่านนี้ช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับผม นะฮะ ท่านก็บอกว่าโอ้ ท่านไม่เป็นพี่เลี้ยงหรอกนะฮะเพราะว่าท่านก็บอกว่าประสบการณ์ของผมกับประสบการณ์ของท่านมันคนละ
ครับ
มันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ท่านเป็นชาวต่างประเทศ
ครับ
แต่ท่านบอกว่าเราใช้เวลาด้วยกันเป็นประจำทุกเดือนแต่เราขอเป็นแบบ
ครับ
sharing ประสบการณ์ของกันและกันดีไหม
อื
นะฮะผมเจออะไรเขาเจออะไร
ม
และการ sharing แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่เจอเนี่ย และให้ผมไปสกัดเอาเองว่าจากประสบการณ์ของเขามีอะไรที่ใช้ได้กับผมอะไรที่ใช้ไม่ได้
ครับ
นะฮะมันเป็นการให้ความเคารพในการเรียนรู้จากซึ่งกันและกัน
อือฮึ
ดังนั้นผมคิดว่าและผมเชื่อเลยว่าคนรุ่นก่อนหน้าเนี่ยมีประสบการณ์ เซตที่ดีมากๆมีเซตของประสบการณ์ที่ดีมากๆที่ถ้า
ครับ
sharing ประสบการณ์ มันจะเป็นประโยชน์มากกับคนรุ่นใหม่
ครับ
นะฮะเพราะคนรุ่นใหม่การมี information กับการเข้าใจ information นั้น มันต่างกันการรู้กับการเข้าใจมันเป็นคนละระดับ
ครับ อืม
ซึ่งการเข้าใจพวกนี้มันอาศัยเวลา
ครับ
อาศัยการคิดซ้ำและอาศัยประสบการณ์
ครับ
นะฮะดังนั้น การที่ผู้ใหญ่จะช่วยเด็กได้ไม่ใช่เอา information แล้วกะเกณฑ์ว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แต่คือการ
ครับ
sharing ประสบการณ์ แล้วก็ฟังประสบการณ์ของเด็ก
อือฮึ
ถ้าผมบอกเด็กว่า ผมจะบอกข้อมูลคุณเขาก็อาจจะเฉยๆแต่ถ้า
อืม
ผมบอกเด็กว่าคุณอยากรู้ไหมล่ะว่าถ้าเจอเหตุการณ์เนี้ย ประสบการณ์ของผมเป็นยังไง
ครับ
เด็กเขาจะหูผึ่งเลย เด็กไม่ใช่ปฏิเสธผู้ใหญ่
ครับ
นะฮะแต่ว่าเด็ก อยากที่จะรับฟังประสบการณ์ในมุมของผู้ใหญ่ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าประสบการณ์มันต่างกันออกไปตามบริบท
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนเคยมีประสบการณ์ แต่ว่าถ้าเรา ใช้วิธีการ sharing ประสบการณ์แล้วก็ learning จากกันและกัน เด็กก็สอนเราได้
ครับ
นะครับ
ในฐานะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นคุณพ่อด้วยใช่ไหมครับอาจารย์เคยมีโอกาสได้คุยกับลูกแล้ว ลูกมี ข้อมูลมาโต้แย้งแต่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจุดหมายปลายทางของมันเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าเขาเองก็มีข้อมูลของเขามาโต้แย้งอาจารย์ทำยังไงครับแบบนี้
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีนะที่เด็กเขาฝึกการ critic
ครับ
ฝึกการ วิพากษ์ความคิดเห็นเพราะว่าถ้าเราไม่ฝึก
ครับ ครับ
skill นี้ให้กับเด็กหรือคนรุ่นใหม่เลยเนี่ยเขาอยู่ในโลกที่มีข้อมูลเยอะไปหมดเลย
ครับ
ถ้าเขาไม่มี skill ในการ critic ในการวิพากษ์เนี่ยมันจะอันตรายมากกับเขาและไม่มีพ่อแม่คนไหนควรจะสบายใจถ้าลูกไม่หือไม่อืออะไรสักอย่าง
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าลูกไปเจอข้อมูลอะไรลูกจะไม่รู้เลยว่าอะไรมันถูกหรือมันผิดเพราะว่าเขาไม่ฝึก
อือฮึ
skill หรือทักษะในเรื่องของการ โต้แย้งหรือการตั้งข้อสังเกตหรือคำถามกับมัน
ครับ อืม
ดังนั้นเมื่อเด็กเขาตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราบอกผมคิดว่าในด้านหนึ่งมันควรจะแอบดีใจ
ครับ อืม
ว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีกล้าคิด
ครับ
เห็นแตกต่าง นะครับแล้วก็ ผม เชื่อแบบนี้ว่าถ้าเราฟังเขา
ครับ
เราก็จะได้การรับฟังกลับ
อืม
นะฮะเมื่อเขามีข้อโต้แย้งเราก็ฟังเขา
ครับ
แล้วก็อาจจะถามเขาว่าแล้วเหตุผลมันคืออะไรที่มาที่ไปมันคืออะไร
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ย้ำว่าสิ่งที่เขาพูดมีเหตุมีผลตรงไหนมีข้อดีตรงไหน
อือฮึ ครับ
หลังจากนั้นเราอาจจะขออนุญาตเสริมความเห็นอีกด้านหนึ่งเขาอยากจะฟังความเห็นจากประสบการณ์เซตที่ต่างออกไปไหม
อืม
และแน่นอนเมื่อเด็กรู้สึกว่าเราฟังเขา นะฮะเขาก็ยินดีฟังเรา
อือฮึ
แล้วสิ่งที่เรากำลังบอกว่าเราแชร์ประสบการณ์ของเรามันหาไม่ได้ในอินเทอร์เน็ต
ครับ อืม
เด็กหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตแต่เด็กหาประสบการณ์ในอินเทอร์เน็ตไม่ได้ และเด็กจะอยากรู้ตรงนี้แล้วผมเห็นเลยนะถ้าเวลาผมเจอเด็กหรือคนรุ่นใหม่ถาม ผมจะบอกว่าในมุมนี้ ผมก็มีประสบการณ์แบบนึงคุณอยากจะฟังประสบการณ์ผมไหม
อืม
ผมจะเห็นร้อยทั้งร้อยเลย เด็กจะอยากฟัง
ครับ
ฉะนั้นคำว่าเด็กปฏิเสธผู้ใหญ่จริงๆผมไม่ได้เชื่อแบบนั้นนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่ต้องรู้ว่าอะไรที่เด็กต้องการ
อือฮึ
แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับ
อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับในฐานะที่อาจารย์ดูแลคริสตจักรซึ่งคริสตจักรก็ค่อนข้างจะ ใหญ่เลยแหละคริสตจักรใหญ่เลยแหละครับเคยประสบปัญหาเรื่องของการสื่อสารเรื่องของ gap เรื่องของ generation ไหมครับแล้วอาจารย์แก้ไขเรื่องนี้ยังไงครับอาจารย์
เราเคยมีปัญหาเหมือนกันครับเพราะว่าคณะกรรมการคริสตจักรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะมีวัยเยอะ
ครับ ครับ
นะครับเวลาตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เป็นนโยบายคริสตจักรออกไปเนี่ย
ครับ
คนรุ่นใหม่ก็จะไม่เข้าใจบ้าง
อืม
ทำไมตัดสินใจแบบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้
ครับ
คนที่เป็นผู้ใหญ่ส่วนใหญ่มักจะ เราเกิดในยุคที่คุ้นชินกับยูนิฟอร์ม นะฮะการเป็น
อืม
pattern แบบเดียวกันเพื่อแสดงความเป็นเอกภาพความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
อืม โอ้เห็นภาพเลยครับ
นะครับผู้ใหญ่ก็จะไม่เก่งในเรื่องการ handle จัดการกับความหลากหลายหรือความแตกต่างนัก
อืม
ทีนี้พอ policy บางตัวในโบสถ์มันต้องชัดเจน
ครับ
นะครับพอ policy ต้องชัดเจนการปฏิบัติจะได้ไม่สับสน
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่มันชัดเจนแบบนี้มันไม่ตอบความหลากหลาย
อืม
มันก็มี gap แล้วก็มีช่องว่างนะครับแล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าโบสถ์เนี่ยไม่
ครับ
friendly กับคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับแม้เราจะเป็นโบสถ์ที่เกิดจากนักศึกษานะครับ
ครับ
แต่แค่เราอายุขึ้นมา40เราก็คิดไม่เหมือนกับเด็กนักศึกษาทุกวันนี้แล้ว
อืม
นะครับวิธีที่เราแก้ไขก็คือเราก็เชิญเด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมในการคิด ในการพูดและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
อืม
อย่างน้อยก็ต้องมีตัวแทนรุ่นของเขาเข้ามานั่งอยู่ในทีม
อืม
นะครับในการมีส่วนร่วมในการคิดและตัดสินใจ
ครับ
นะครับเราเชิญน้องรุ่นใหม่มาพูดให้กับกรรมการคริสตจักรได้ฟัง
อืม
นะฮะแล้วเมื่อมีการรับฟังเนี่ยผมเห็นว่ากรรมการคริสตจักรที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเริ่มเปิด
ครับ
นะครับเริ่มเปิด นะครับแล้วก็เริ่มเรียนรู้จากเด็ก นะครับแล้วก็เขาเห็นคุณค่าคนรุ่นต่อไปมากๆนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่ามันเป็นปัญหาแทบทุกที่ในบ้านก็เป็น
อืม ครับ อือฮึ
นะแต่ key ที่ผมคิดว่ามันแก้เลยนะ key ก็คือการ respect และการ listen
อืม
การเคารพและการรับฟัง
ครับ
นะฮะถ้าเรามีการเคารพให้เกียรติกัน ผู้ใหญ่ไม่มองว่าเด็ก ไม่อดทนผู้ใหญ่ไม่ไปตำหนิเด็กว่า เด็ก ไม่อุทิศตัว
ครับ
ถ้าเราไปตำหนิเด็กซะเราจะสร้างเด็กไม่ได้นะ
อืม
ถ้าเราเห็นคุณค่าเขาเขาอุทิศตัวนะเด็กสมัยนี้ไม่ใช่ไม่อุทิศตัวนะบางคนในทำอาชีพ2อาชีพ3ด้วยขนาดเรียนหนังสือไปแล้ว
อืม
นะครับเขาทุ่มเทมากๆเลยนะครับการที่บอกว่าเขาไม่ขยันผมคิดว่าไม่จริงนะ
ครับ
แต่เขาจะไม่อดทนจริงกับสิ่งที่ไร้ประสิทธิภาพ
อืม
นะเพราะว่าเขาเกิดมาในยุคที่มันมี Grab มี Uber มี Lazada มี Shopee มีอะไรเขาจะไม่อดทนกับความไร้ประสิทธิภาพ
ครับ อืม
แต่ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลและเป็นสิ่งที่มีคุณค่าคนรุ่นใหม่ก็ยินดีอดทน
อือฮึ
นะครับดังนั้นเองผมคิดว่า ถ้าเราไม่ตำหนิเด็ก แล้วเราเข้าใจความคิดของเขาเคารพเขา
ครับ
respect เขา
ครับ
นะฮะเมื่อเรา respect เขาเราก็จะเริ่ม listen เราก็จะเริ่มฟังเขา พอเริ่มฟังเขาเราเริ่มเข้าใจโลกของเขาอะ เขาก็จะเริ่ม respect เราแล้วก็เริ่มรับฟังเรา
ครับ
หลังจากนั้นนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเป็นการเติมเต็มกันและกัน
ครับ
นะครับ
นั่นหมายความว่าคริสตจักรหยุดนิ่งไม่ได้ ใช่ไหมครับคริสตจักรหยุดนิ่งไม่ได้เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าเด็กรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่โอเคกับอะไรที่มันไม่มีประสิทธิภาพคริสตจักรเองก็ต้องปรับตามยุคสมัยเพื่อที่จะ ให้เขาเรียกว่าอะไรครับให้เข้ากับคนรุ่นใหม่แล้วก็สื่อสารคนรุ่นใหม่และให้เกียรติคนรุ่นใหม่ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับวิธีการทำงานที่ดีมากๆคือคริสตจักรต้องต้อนรับคนรุ่นใหม่ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการคิดในการนำเสนอ
อืม ครับ
นะครับในการร่วมตัดสินใจ
ครับ
เมื่อผมเห็นเด็กรุ่นใหม่เมื่อเรา respect เขาเราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติกับคณะผู้บริหารคริสตจักรที่เป็นผู้ใหญ่
อืม
แล้วบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยแต่เขาได้ฟังเรา เขาจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้แม้เขาไม่เห็นด้วย
ครับ
หรือบางครั้งผู้ใหญ่ อาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดเด็กบางอย่างแต่อย่างน้อยผู้ใหญ่จะรับฟังและเข้าใจว่าเด็กคิดอะไร
อืม
นะฮะการที่เราอยู่กับคนหลากหลายไม่จำเป็นที่ทุกคนต้องเห็นด้วยกันหมด
ครับ
แต่อย่างน้อยทุกคนเนี่ยต้องได้รับฟังและได้เข้าใจกันและกัน
ครับ
และไอ้ความเข้าใจนี่แหละมันจะนำไปสู่การช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับผมเชื่อเรื่องการเปิดพื้นที่สำหรับการคุยกัน ผมก็เอาน้องๆหนุ่มสาวเข้ามาคุยกับคณะกรรมการคริสตจักร
ครับ
ให้เราได้ learning ว่าเด็กรุ่นใหม่คิดยังไงเขาสนใจยังไง
อืม
นะครับมันก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ
ครับ แล้วอย่างนี้ในพระคัมภีร์ครับอาจารย์มีเรื่องเกี่ยวกับ Generation Gap ไหมครับแล้วในพระคัมภีร์เนี่ยมันมีการแก้ปัญหาหรือว่ามีการสอนเรื่องนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ในพระคัมภีร์เนี่ยมีการพูดถึงเรื่องรุ่นต่อรุ่นอยู่
ครับ
นะครับ intergeneration การความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นหนึ่งกับอีกรุ่นหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับเราเห็นว่าอับราฮัมนะครับก็อิสักแล้วก็ยาโคบนะก็เป็น generation นะครับอับราฮัมก็เหมือนกับถ้าเปรียบปัจจุบันก็เหมือนกับพวก
อือฮึ
baby boomer
อืม
นะฮะกลุ่มคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้อาวุโสและ นะครับส่วน อิสักก็เหมือนกับ Gen X Gen Y นะที่เป็นกำลังสำคัญสำหรับการขับเคลื่อน
ครับ อือฮึ
นะครับคริสตจักรในปัจจุบัน นะครับส่วนยาโคบเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนกับมิลเลนเนียมพวกกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะขึ้นมาสำหรับการรับช่วงต่อในอนาคต นะครับเราเห็นพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าของอับราฮัมอิสักและก็ยาโคบพระองค์ก็เป็นพระเจ้าของคนทุก generation นะครับเพราะฉะนั้นคริสตจักรเนี่ยก็ต้องรับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องสนใจเรื่องการให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าของคนทุก generation นะครับแล้วก็การส่งต่อไป แต่มันมีตัวอย่างของความผิดพลาดในการส่งต่ออยู่เหมือนกัน
อืมครับ
นะครับในช่วงเวลาที่อิสราเอลมี12เผ่า เผ่าที่เล่นบทบาทในการนำก็คือเผ่าเอฟราอิม
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นลูกหลานของโยเซฟ
อือฮึ
นะฮะเอฟราอิมก็เป็นเหมือนกับผู้ที่ได้รับสิทธิในการเป็นผู้นำ นะครับของอิสราเอล แต่ในช่วงท้ายเนี่ยเราเห็นว่าสิทธิ์ของการนำเนี่ยกลับเลื่อนไปเป็นของยูดาห์แทน
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็ในพระคัมภีร์สดุดีก็ได้พูดบอกว่าเอฟราอิมก็ล้มลงในวันสงคราม นะครับเขาดื้อดึงและสุดท้ายเขาไม่สามารถรักษาการนำได้เพราะว่าไม่ได้ส่งต่อ
อ๋อ ครับ
มรดกฝ่ายวิญญาณจากบรรพบุรุษที่ดีไปยังคนรุ่นต่อไป นะครับดังนั้นพระคัมภีร์เนี่ยได้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญ
อืม
ของการส่งต่อจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าความท้าทายโลกปัจจุบันมันมากกว่าสมัยนั้น
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเอ่ยค่านิยมเอ่ยเนี่ยมันสื่อมันหลากหลายมากกว่าสมัยก่อน
อือฮึ
เราจึงอยู่ในยุคที่ท้าทายมากๆนะครับแต่ผมก็มองว่าเป็นโอกาสนะ เป็นโอกาสเพราะว่าคนรุ่นใหม่จำนวนมากมายเนี่ยเขาไม่ได้รับการ respect และการ listen จากสังคมรอบข้างเขามากพอจากครอบครัวจาก
ครับ
ที่ต่างๆถ้าคริสตจักรสามารถที่จะแก้ไขจุดนี้ได้คริสตจักรจะเป็นแม่เหล็กเลยล่ะ
ครับ อืม
จะเป็นแม่เหล็กสำหรับคนรุ่นใหม่เพราะว่าเขาต้องการ คนรุ่นที่จะให้เกียรติรับฟังและดึงให้เขามาเป็นส่วนร่วมหนึ่ง
ครับ
นะครับ
นี่ผมมองภาพใหญ่นิดนึงครับอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าการส่งต่อใช่ไหมครับนี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหรือเปล่าครับที่ทำให้คริสตจักรไทยส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะ ก้าวไปได้มากกว่านี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราดูกันตรงๆเนี่ยหลายครั้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรมันคือสิ่งที่มันเคยเกิดเมื่อประมาณ30ปี40ปีที่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับอาจารย์ถ้าอย่างนี้เนี่ยในฐานะที่อาจารย์อยู่ในคริสตจักรแล้วก็ดูแลคนรุ่นใหม่ สิ่งที่ อาจารย์ทำเนี่ยคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันอาจารย์มีอะไรที่จะหนุนใจหรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรครับมีทริคที่จะบอกคริสตจักรส่วนใหญ่ไหมครับว่าเฮ้ยเราจะก้าวผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไงเพื่อให้คริสตจักรเดินต่อไปได้ยังไงครับ
ดีมากเลยนะครับผมในความเห็นผมนะผมก็ยังเป็นนักเรียนรู้อยู่ตอนนี้นะ
ครับ
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเป้าของเราคือต้องคนรุ่นต่อไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเรียนรู้ให้มากที่สุดว่าคนรุ่นต่อไปเป็นยังไง
ครับ
นะครับผมก็เสนอแนวทางอย่างนี้อย่างแรกนะครับก็คือคริสตจักรเนี่ยต้องเปลี่ยนกรอบความคิดของเรา
อืม
นะครับเราต้องเปลี่ยนกรอบความคิดของเรา อย่าคิดว่าอะไรที่มันดีกับเราต้องดีกับรุ่นลูกของเรา
อืม
นะครับต้องเปลี่ยนความคิดเพราะว่าวิธีการในการไปถึงเป้าหมายมันมีมากกว่าหนึ่งวิธี
ครับ
นะครับอย่าไปติดรูปแบบภายนอกนะครับ แล้วก็อย่าไปมีความคิดว่า คนรุ่นใหม่เขาไม่จริงจัง นะครับอย่าไปคิดตำหนิเขาจริงๆเขาเป็นกลุ่มคนที่ถ้าเจอวายเจอเหตุผล
ครับ อือฮึ
เขาจะอุทิศตัวให้กับมันเลย
อืม
นะครับแล้วก็เขาก็มีความทุ่มเทให้กับมัน เพราะฉะนั้นคริสตจักรแทนที่จะบอกให้คุณทำทำเพราะเชื่อฟัง
ครับ
คุณต้องเปลี่ยนว่าสิ่งที่คุณทำมันมีคุณค่ายังไง
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าเชื่อฟังที่ต้องทำ
ครับ
ไม่ใช่เพราะพ่อแม่บอกไม่ใช่เพราะศิษยาบาลบอก แต่ว่าคุณค่าของสิ่งที่เขาจะทำมันคืออะไร
ครับ
แทนที่จะใช้วิธีจูงใจแบบเดิมคือหมู่คณะเขาทำกันทำไมเราไม่ทำใครๆก็ทำกัน
อืม
นั่นไม่ใช่วิธีที่ดีในการ จูงใจคนรุ่นใหม่
ครับ
คุณต้องตอบคำถามให้ได้ว่าสิ่งที่โบสถ์จะทำมันมีคุณค่ายังไงที่จะอุทิศตัวเองให้ทำและผมคิดว่ามันเป็นปัญหาที่ดีเพราะมันทำให้โบสถ์กลับมาอยู่ในทิศทางเส้นของสิ่งที่
ครับ
มันมีเหตุมีผลสิ่งที่ควรทำไม่ใช่เพียงแค่รักษา สิ่งที่เคยทำนะครับอย่างที่สองก็คือนอกจากเปลี่ยนกรอบความคิดของเรา
ครับ
ผมคิดว่าอย่างที่สองคือยึดแก่นของการเป็นคริสตจักร
อืม
เราต้องยึดแก่นแท้ของการเป็นคริสตจักร คนรุ่นใหม่ไม่ได้ชอบโบสถ์แค่รูปแบบการนมัสการตัวอาคารหรืองบประมาณโปรแกรมบันเทิงเริงใจหรอกครับ
ครับ
ปัจจัยหลักในการดึงดูดคนรุ่นใหม่คือการเป็นแก่นแท้ของคริสตจักร นะฮะการเป็นชุมชนที่ เชื่อในพระเยซูแบบเป็นตัวตนจริงๆ
ครับ
ไม่ได้เป็นแค่เปลือกภายนอก ไม่ใช่ทำตามๆกันโดยขาดเหตุผลที่มาที่ไป การเป็นสาวกของพระเยซูที่จริงจังเป็นชุมชนแห่งความรัก เพราะว่าคนยุคสมัยนี้เป็น lonely generation
ครับ
นะครับความเหงาความรู้สึก ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กัดกินจิตใจคนจำนวนมาก
อืม
ถ้าเราเป็นแก่นคริสตจักรที่ยึดแก่นแท้ผมเชื่อว่าเราจะเป็นแม่เหล็กที่ช่วยคนรุ่นใหม่ให้เติบโต
ครับ
อันที่3ที่ผมคิดนะครับนอกจากปรับความคิดนอกจาก การ
ยึดแก่น
ยึดแก่นแท้นะครับอันที่3ก็คือลงน้ำหนักสร้างคนรุ่นใหม่
ครับ อืม
คุณต้องลงน้ำหนักกับเขาต้องทุ่มเวลาความสนใจกับเขา นะครับเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับ สิ่งที่มีค่ามากๆนะครับสำหรับ ทั้งปัจจุบันแล้วก็อนาคต
ครับ
ลงน้ำหนักให้เวลากับเขา
อืม
นะครับแล้วก็อันที่4ผมคิดว่ารูปแบบสิทธิอำนาจเนี่ยต้องเหมาะ ปรับรูปแบบการใช้สิทธิอำนาจในโบสถ์ให้เหมาะสม
อืม ครับ
นะครับ จากสมัยก่อนผู้นำ สั่งการ สมัยนี้เด็กจะชอบผู้นำที่มาคลุกคลีอยู่กับงาน
อืม
คลุกคลีอยู่กับคน
ครับ
นะครับใช้วิธีส่งอิทธิพล influence เขาไม่ใช่แค่สั่งการเขา
ครับ
นะครับส่งอิทธิพลชีวิต นะครับ ไม่ได้ยึดติดโครงสร้างที่เป็น hierarchy เป็นชั้นๆสูงเยอะมากเกินไป
อืม
ไม่ได้เพียงจะรักษากรอบประเพณีที่เคยทำกันมา
ครับ
แต่ว่ามีโครงสร้างที่มีความ flexible นะครับมีความยืดหยุ่นสามารถปรับตัวได้ นะครับกล้าลองกล้า พยายามทำสิ่งใหม่ๆ
อืม
นะครับแล้วก็ ใช้วิธีจูงใจคนด้วยคุณค่า
ครับ
มากกว่าเพียงแค่ภาระหน้าที่
อืม
นะฮะ และอันที่5สุดท้ายผมคิดว่าเปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่
ครับ
เปิดพื้นที่ให้เขา นะครับถ้าไม่มีพื้นที่มันก็ไม่มีพื้นที่ไม่มีจุดที่จะทำให้คนคนหนึ่งเขาแสดงตัวออกมานะครับเราต้องเหมือนกับ มันต้องคอยเล็มต้นไม้เรื่อยๆนะครับในงานที่โบสถ์ทำบางอันเราก็ต้องเล็มออก
ครับ
และเปิดเป็นพื้นที่ใหม่บางอย่างเพื่อจะให้คนใหม่มาทำ
อืม อืม
การดีไซน์พื้นที่เจาะจงเพื่อเขาและหน้าที่เราคือ
ครับ
empower เขา
อืม
เสริมแรงเขาให้กำลังใจเขา
ครับ
รับรู้สิ่งที่เขาทำ
ครับ
อธิษฐานเผื่อเขา
อือฮึ
และคอยสนับสนุนเขา ชีวิตเรามาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะผู้ใหญ่หลายคนให้โอกาสเรานะฮะ
ครับ
เหมือนกันนะครับเราก็จะช่วยให้คนรุ่นใหม่หลายคนขึ้นมาได้ถ้าเราให้โอกาสเขา
อืม
นะวันที่เราอายุ20เราก็ยัง อาจจะไม่ได้มีความชำนาญเหมือนเราในปัจจุบัน
ครับ
แต่ต้องเปิดโอกาสให้เขามาลองดู ผมเนี่ยมีของประทานอันนึงนะครับก็คือเรื่องของการเป็นอาจารย์
ครับ
และผมจะระวังตัวเองมากเลยว่าของประทานอาจารย์ส่วนใหญ่จะกลัวผิด
อืม
<laughs> ใช่ไหมฮะเรากลัวผิด
<chuckles> ครับ
แล้วคริสตจักร จำนวนหนึ่งแล้วกันนะจำนวนมากแล้วกันนะ
ครับ
ถูกนำด้วยผู้นำที่เป็นของประทานอาจารย์
อืม
ความที่เป็นของประทานอาจารย์เราจะกลัวผิดพลาด
ครับ
การกลัวผิดพลาดมากเกินไป ผมมองว่ามันปิดกั้น ความเติบโต
อืม
มันปิดกั้นการเรียนรู้
ครับ
และเราก็จะไม่อนุญาตในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ชัวร์ 100% นะ แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่า แนวความคิดโลกยุคปัจจุบันเป็นเรื่อง growth mindset นะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวผิดพลาดมากเกินเพราะความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้
อืม
นะครับความสามารถของคนไม่ได้เป็นเหมือนหินแกะสลักตายตัวมันสามารถเติบโตได้มันไม่ใช่ fixed mindset
ครับ ครับ ครับ
นั้นถ้าตัวผมในฐานะที่มีของประทานอาจารย์เนี่ย ผมจะเตือนตัวเองตลอดเลยว่าอย่ากลัวผิดพลาดเกินไป
อืม
เราต้องกล้าเปิดพื้นที่ให้เด็กใช้วิธีกำหนดขอบเขตที่เขาผิดพลาดได้
ครับ
นะครับลอง try ในงานนี้มันไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรมันอยู่ในขอบที่มันโอเคปลอดภัยไม่ผิดบาปไม่ผิดบาป
ครับ
อะไรที่ไม่บาป ไม่ผิดพระคัมภีร์
อือฮึ
ก็ให้เขาลองทำนะฮะโดยเราพยายามเซตขอบเขต
อืม
boundary ที่เหมาะสมเอาไว้และให้เขา ได้พัฒนาต่อยอดจากตรงนั้นคอย support เขาให้กำลังใจ
ครับ
อย่ากลัวผิดพลาดเกินไปเพราะถ้าเรากลัวผิดพลาดเกินไปคนรุ่นใหม่จะเกิดไม่ได้
ครับ อืม
เขาโตจากความผิดพลาด
ครับ
นะครับ
ผมรู้สึกวันนี้ดีมากเลยครับอาจารย์ผมรู้สึกว่าหากเราจะสร้าง culture ที่ดีในคริสตจักรในการที่จะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเราอาจจะต้องเริ่มที่รุ่นเราก่อนเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มาเป็น culture ที่เกิดขึ้นในคริสตจักรเคารพซึ่งกันและกันรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันที่สำคัญคือผมชอบที่อาจารย์พูดมากเลยครับคืออย่ากลัวที่จะผิดพลาดที่จะเรียนรู้เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวผมเองก็เคยเป็นหลายครั้งคือ ไม่กล้าลงมือทำเพราะเรากลัวว่าเมื่อเราผิดพลาดแล้วคนอื่นมองเราไม่โอเคเมื่อคนอื่นมองว่าเราไม่โอเค เราไม่สามารถที่จะไปต่อได้ แล้วผมถามเพิ่มอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์เมื่ออาจารย์ผิดพลาดแล้วอาจารย์เรียนรู้กับมันแล้วอาจารย์กลับมา ได้ยังไงครับ
ตัวของผมเวลาที่ผม ผิดพลาดเนี่ย สิ่งที่ดีมากๆคือผมรู้สึกว่าผู้ใหญ่ที่คอยช่วยแนะนำผมเนี่ยท่านจะ ให้กำลังใจ
ครับ
นะแล้วผมมีผู้ใหญ่ที่มี growth mindset อยู่กับผมมันเลยทำให้
อืม
ในเวลาที่เราผิดพลาดเขาก็จะ ให้เราได้เรียนรู้
ครับ
นะครับแล้วก็เขาก็จะคอยช่วยให้คำแนะนำ
ครับ
นะเป็นขั้นบันไดให้กับเรา
อือฮึ
นะฮะผมก็ได้เข้ามาเป็นศิษยาบาลอนุชนตอนอายุ 23 ปี
ครับ
ตอนนั้นก็ ดูแลกลุ่มนักเรียนนักศึกษาในหลายมหาวิทยาลัย
อือฮึ
แล้วก็ถ้ามองย้อนกลับไปในเวลานั้นเราก็ทำถูกหลายอย่างแต่ก็ผิดหลายอย่างเหมือนกัน นะแต่ผิดมันไม่ได้ผิดบาปนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่วิธีที่มันเป็นวิธีหลักที่จะสร้างความเติบโตระยะยาว
ครับ
แต่ว่าก็ผมก็จะมีผู้ใหญ่ที่คอยเป็น mentor ให้คำแนะนำตลอด
อืม
นะครับและทำให้เรา learning เรียนรู้กับความผิดพลาดเหล่านั้นจนวันหนึ่งเราก็จะรู้ นะจะรู้ว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้
ครับ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเดินเคียงข้างการให้กำลังใจ
อือฮึ
การอธิษฐานเผื่อก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่ผมได้รับจากผู้ใหญ่ก่อนหน้าผมนะครับ
ครับ โอ้วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับผมรู้สึกว่าวันนี้ถ้าใครได้ฟังเนี่ย มี how to ประมาณ 5 ขั้นตอนที่ดีมากๆที่ผมคิดว่าเราสามารถที่จะสามารถทำเป็นแบบอย่างได้แล้วก็สามารถที่จะเดินต่อพร้อมกับคนรุ่นใหม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีก็ตามครับผมคิดว่าแค่เราเข้าใจรับฟังและให้เกียรติกันผมว่าแค่นี้แล้วครับน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คริสตจักรสามารถเดินต่อไปที่สำคัญคือคนไม่เป็นคริสเตียนจะเห็นมุมมองที่ดีของชีวิตคริสเตียนอย่างเราด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับเป็นประโยชน์กับผมมากๆและผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์คนฟังด้วยนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
อืม พระเจ้าอวยพรครับ
ครับผมแล้วกลับมาพบกับ Powerpoint ได้ใหม่ครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ